สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะครับ วันหยุดมาตีปลากันนะครับ ฝนเริ่มตก น้ำเริ่มมีนิดหน่อยนะครับ ใน ห้วยครับ มาเช็คดูนะครับว่ามีตัวไหม รอก็นี่ครับอุปกรณ์ก็ชุดเดิมครับ ตัวโปรด เหยื่อก็เหยื่อ จีนครับเหยื่อยาง มานี้นะครับ นี่นะครับหมายก็เป็นหมายห้วยครับ ลองดูนะครับ ตัวไหม ลากมาช้าๆนะครับ น้ำเริ่มมีแล้วครับ มีช่วงหนึ่งแห้งเกือบหมดครับตรงนี้ มันเป็นห้วยสำราญนะครับ ตีข้ามฝั่งแล้วก็ดึงลงครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ลากมาเบาๆนะครับ จินตนาการสันนิษฐานว่า ปลาจะขึ้นมากินตรงไหนนะเราก็ตีไปนะครับ ปลาจะมากินเหยื่อรอดักเหยื่อตรง หน้าสะพานนะครับ ติดไม้ติด ไม้ครับ เวลาติดไม้อย่างนี้เราติดนั่นเราก็ต้องดูเหยื่อนะครับ ว่า คมเบ็ดเปิดไหม นี่ครับ เหยื่อยางก็ประมาณนี้แหละครับไม่มีอะไร มากครับ เข้ามาช้าๆนะครับ พยายามส่งเหยื่อให้ข้ามฝั่งนะครับ แล้วก็ลากลง ถ้ามีตัวมันก็จะมาฉวยเหยื่อของเรานะครับ บรรยากาศตอนเช้าก็จะประมาณนี้นะครับ อากาศจะ สดชื่นเลยนะครับ ปกติผมจะมาเช้ากว่านี้นะครับ วันนี้ นึ่งข้าวครับ นึ่งข้าวทิ้งไว้ นึ่งข้าวเหนียวทิ้งไว้นั่น ที่บ้าน ลากมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณ นี้นะครับบรรยากาศ สันนิษฐานว่าปลาจะขึ้นมากินเหยื่อนะครับ ตรงไหนเราก็ตีไปครับ ลากมาช้าๆครับ พยายามสร้าง action นะครับ ทำให้เหมือนมี ทำให้เหยื่อเราเหมือนกบเหมือน อะไรที่ลอยน้ำว่ายน้ำมาครับ ปลาก็จะมางับ นี่ครับ หมายลักษณะนี้ก็คือมันจะมี ริมตลิ่งนี้นะครับ ยาวๆอย่างนี้เราตี ตีไปเลยนะครับตีให้ให้มันชิดๆขอบ ริมน้ำนะครับ ห่างให้อย่าให้เกินศอกหนึ่งครับลากมาครับ ปลาเขาก็จะนึก ว่าเป็นเหยื่ออะไรที่ วิ่งมาเขาก็จะขึ้นมาฉวยนะครับ ส่วนใหญ่มันจะปลาจะกินใกล้ๆฝั่งครับ ดอกนี้สวยมากครับ ลองดูมีตัวไหม ลากมาเรื่อยๆครับ เรียบมาเรียบมาครับ ไม่มีครับ ลองอีกทีนะครับ อืมอย่างนี้ที่เดิมเลยครับ เหยื่อจะเบาไปหน่อยนะครับ เหยื่อตัวนี้ตีไม่ค่อยไกล เหยื่อย่างของจีนนะครับ ซื้อจากรัชดานะครับ ตัวสิบแปดบาท ลากมาเรื่อยๆนะครับ ลองฝั่งนี้ด้วยครับรู้สึกว่า น้ำจะเยอะขึ้นนะครับ จากที่ก่อนที่ถ่ายให้ เพื่อนๆดูนะครับน้องๆดู น้ำจะไม่เยอะขนาดนี้ครับ ขี่ขึ้นฝั่งนะครับ ลากลง บอลนะครับ ลากมาเรื่อยๆนะครับ น้ำ ยังมีเยอะนะครับ ตรงนี้มี ไม้ที่ชาวบ้านเขามารวมกันไว้นะครับปลาอาจจะอยู่ตรงนั้นนะครับ เราตีผ่านๆนะครับ ลากผ่านๆ อย่าตีเข้าไปนะครับเดี๋ยวติดไม้ เสียดายเหยื่อครับ ค่อยขอมาช้าๆนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ มี เวลาตกปลานี่มีเสียง นกเสียง ปลาขึ้นนะครับ บรรยากาศสุดยอดนะครับ สำหรับคนที่ชอบธรรมชาติ ว่างนี่ผมก็จะมาตกประจำนะครับ ผม ไม่ค่อยไปไหนครับ เวลาวันหยุดหรือว่าไม่มีงานครับ หน้าน้ำมาผมจะมาตกปลากดตรงนี้นะครับ แต่ว่าจะตกกลางคืนนะครับ ตรงนี้ปลากด เยอะอยู่ครับ ไม่ไม่เจอตัวก็ตีค้นหาไปเรื่อยๆนะครับ ตกปลาต้องใจเย็นๆนะครับ ปีนี้จะแล้งหน่อยนะครับ น้ำน้อย ปกติน้ำก็จะไม่ลดขนาดนี้นะครับ ปีหกเจ็ดนี่เป็นปีที่แล้งมากเลย แต่ ดีนะครับ ยังมีหมายให้ได้ออก ตกปลา เรื่อยๆอยู่นะครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับ น้ำยังไม่เยอะ เดี๋ยวผมจะลอง ลงไปข้างล่างดูนะครับ ช่วงนี้เขาก็จะเริ่ม หว่านข้าวกันแล้วนะครับ ไปดูไปข้างล่างดูครับ เผื่อมีผลงานให้ ได้ดูกันนะครับ วันนี้พอมีเวลาหน่อย ปกติว่าจะรีบกลับครับ สันนิษฐานนะครับ ปลามันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ชาวบ้านก็จะทำเอาไม้มารวมๆกันไว้ให้ปลาอยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องตีลากผ่านเฉียด ตรงที่คลองไม้นี่ครับผ่านไปผ่านมาครับเดี๋ยวปลาอยู่ในนั้นมันหิวมันก็จะวิ่งออกมาครับ แต่อย่าตีเข้าไปในไม้นะครับเดี๋ยว เหยื่อติดเสียดายเหยื่อครับ ลากผ่านมานะครับ ขอมาช้าๆนะครับ สร้าง action นะครับ ถ้าหน้าน้ำมาเราลงมาตรงนี้ไม่ได้นะครับ น้ำเยอะ มันค่อนข้างจะระวังตัวนะครับเมื่อกี้เหยื่อผมตกลงไปมัน มีการเคลื่อนไหวนะครับ แต่ปลาค่อนข้างจะ ระมัดระวังตัว ผมเคยตรงนี้ผมเคยได้ <coughs> ไซส์ใหญ่เลยนะครับ ไซส์เป็นโลเลยนะครับตรงนี้ปลาช่อน ชะโดไว้ได้ครับแต่ว่ามันเป็น ปีที่แล้วครับสองปีที่แล้วน้ำท่วมน้ำเยอะมากครับแถวนี้ หน้าแล้งก็ แต่มาปีนี้แล้ง ตรงนี้เป็นที่ รวมศูนย์รวมของพวกนักตกปลานะครับ ปลาก็จะเคี่ยวหน่อย ใครที่ ให้นั่นหน่อยก็จะได้ครับใต้ตัวครับ ใช้เทคนิคมากๆเลยนะครับ เหยื่อก็มีเหยื่อตัวเดียวนี่แหละครับเหยื่อ ใช้จนเย็นหมดแล้วครับ ลองดูฝั่งนู้นนะครับ ตีขึ้นฝั่งแล้วก็ลากลงครับ บรรยากาศ ทางธรรมชาติอย่าง คนในเมืองหาไม่ได้นะครับ ตรงนี้มีตัวแน่นอนครับแต่ว่า ปลาจะเคี่ยวหน่อยนะครับ ตีขึ้นฝั่งไกลๆเลยนะครับ แล้วก็ค่อยลากลง เห็นปลาขึ้นอยู่นะครับ อืม ตกลงเสือปลาเลยนะครับ อืม มันไม่ได้กินครับ มันไม่ได้งับเหยื่อเรานะมันตกใจครับ ผมก็เลิกเลยนะครับ นึกว่ากินแล้ว เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับ กินอยู่ใกล้มากเลยครับ อืม ใส่นี้กำลังสวยเลยนะครับ ครับ มีผลงานให้ เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ หลังจากพยายามหลาย หลายครั้งนะครับ พยายามตีย่ำๆครับ นี่ครับ ใสกำลังสวยเลย ขอบคุณที่ รับชมนะครับ ติดฝากกด ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ